สวัสดีครับพี่น้องครับ ตามเคยครับพี่น้องนะครับ ช้าเกินกว่าเขาไม่มีอีกแล้วนะครับ ในชีวิตนี้นะครับ พระเอก เอกนะครับ ช้าเกินกว่านี้บ่มีแล้วนะครับ เอกหมู่เขาเก็บแล้วเบิดแล้วนะครับ เก็บแล้วเบิดแล้ว ปาดอีหล่า ถอดชุดลำออกละคืออันเฮ็ดป่วยรวยอยู่บ้านนี่
โอ้ยเนาะ จะมาสิวนสายไฟอีกนี่แม่
วนสายไฟอีหยังอีก
มึงกดออก โอ้ย
มึงเฮ็ด
สายไฟข่อยออก
พี่
โอ้ย
โอ้ย พี่ โอ้ย ของสายไฟของ
เฮ้ย มันเฮ็ดอีก
สายไฟของ
มึงดึง
โอ้ยเอ้ย
โอ้ย เปลี่ยนชื่อเขาไว้แท้
แต่ทรงผมกูตกนะ มึงฮู้เรื่องเลย กูรักษาไว้เบิดคืนจนแจ้ง แต่ทรงผมกูตกนะ
เอาควาง ควาง อีกหมด โอ้ย
ภาพสวยๆ งามๆ จาก
โอ้ย เถื่อนอยู่ จะมาเถื่อนอยู่ได้นี่
น้องอุ๋งอิ๋ง
เอามาขวาง
บ่เลี้ยวง่ายหรอก แต่กูตาย มันลมอีหลี แล้ว
พี่เอกคนนี้
โอ้ย
พี่เอกคนนี้ครับ
มาสิถ่ายน้องก็คือสิบ่ได้ถ่ายดีนำหมู่ดอก
ใหญ่กว่าได้วุ่นวายบัดนี้
เออ นี่เอาแล้วล่ะบ่ แล้วแล้ว ขออนุญาตถ่ายน้องผู้เดียว อีหล่า พ่อให้พ่อถ่ายแหน่เด้อลูก พ่อฮู้อยู่ว่าอีหล่าเมื่อย อีหล่าอดเอาเด้อ เออ บ่ปากก็บ่เป็นหยังดอกลูก ว่าแต่นั่งในกล้องพ่อ <laughs> เห็นอีหล่า เอ้า คือเป็นตาแพงแท้ ไอ้ผู้เฮ็ดรวยๆ อยู่แหม ยิ่งสิมาเอาลูกมันเลย แนวลูกเล่นน่ะสิ เอาเล่นลูกเล่น
แนวลูกเล่น
เล่น เล่น บักเหม็นบ้านมึงบ่ โอ้ บักวิน บักวิน เอาบักวินนี่ บักวินนี่เป็นเสี่ยวมึงบ่ โอ้
บินขึ้นฟ้า
ยิงให้พ่อเบิ่งหน่อยลูก
ยิงตรงๆ นะ ยิงตา
แม่ เอาไปไว้แม่ดีกว่า
เอาบ่ใส่บ่ใส่
โอ้ คุณแม่ครับนะครับ วันนี้คุณแม่มาดูแล เห็นลูกสาวไห้มื้อเดียวมาฮอดหม่องเลย
ไห้นำลูก
ไห้นำลูกกันเลยมาเลย กำลังว่าสิปล่อยอันสิวางมือได้ เห็นลูกไห้นำมาหาลูก ข้อยคิดอยู่แล้วว่าต้องซอด แม่นอีหลี แม่นอีหลีนะครับ
แม่บ่ค่อยมีเสียง แม่บ่สบาย
โอ้ แม่บ่สบายครับ เห็นบ่ ลูกลำแม่บ่มีเสียง ลูกเห็นบ่ลูก
ขนาดเลย
พ่อกับแม่เฮาน่ะมันเป็นสายสัมพันธ์ขนาดใด เฮาเจ็บคอ อีหยัง อีหยังลูก
ใส่ นี่เกี่ยว
สอย เป็นหยัง บ่เกินมื้ออื่นดอก คันอีหล่าทวงพ่อนะ อีหล่าสิได้ใส่ มาทวงสร้อยพ่อเพิ่นนะ เออ คันอีหล่าสิซื้อใส่มันบ่เกินมื้ออื่นดอกลูก โอ้ย คือจั่งใดจั่งไปเล่นขนตาเจ้าของซั่นหั่นนี่ มุมน่ารักมุมน่ารักของน้องนะครับ หลังจากเต้ยลาเสร็จน้องก็นั่งพักผ่อน เมื่อคืนว่าสิพาพี่น้องย่างไปเบิง อันนั่งไลฟ์สดอยู่ พี่น้องว่าอันพาย่างไปเบิงลูกแหน่ไปเบิงลูกหลานแหน่ลูกหลานบ่สบาย เป็นจังไดแหน่ลูก ดีขึ้นแล้ว
นี่คืออะไรแต่ก็เจ็บคอคือเก่า
ดีขึ้นแล้วแต่เจ็บคอคือเก่า นั่งฟังเสียงอยู่ตารางนี่ ฮ้องออกมานี่ฮู้เลยผู้เดียว ดังกว่าหมู่ สุดยอดนะครับ มันเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวน้องมา
บ่อยากถอด
เออบ่ต้องปากหรอกล่ะ นั่งซื่อๆนี่ล่ะเพราะว่าให้อุ้มตายแล้ว เกือบถือคน อีนี่ดีนะบ่ถือโค้ย โอ้ถือคน
ยังลูกปะ
เอาลุกลุกลุกเออลุกลุกลุกแล้วลุกพอบ่ได้ว่าหยังได้พอถือกล้องใส่ซื่อๆนี่ล่ะให้พี่น้องได้เบิ่งเอาสิย่างไปไสพอก็สิย่างนำก้นอยู่นี่ล่ะจนพ่อชิดมาที่พุ่นล่ะเอาบ่ได้ไปนำกันบ่
บ่
เอา
แม่สิเอารถไปเฮ็ดรถพัง รถไฟไฟขาดถัง
ไฟหน้าน่ะบ่ โอ้จังสินำไปบ่หรือจังใดโอ
สินำไปฝ้นตกแล้วลูก เอาอันนั้นใส่หัวเนี่ย
บ่แม่แม่อยู่นี่
หมอกหมอกหมอกแม่นครับหมอก
เป๋าผู้ใดน่ะ
หมอก หมอกหมอก โอ้ยผู้ใดมาลืมกระเป๋าไว้นี่ล่ะบัดนี้
เป๋าผู้ใด
ของผู้ใดล่ะแม่
แอด หลง เอาของอีหลง
โอ้ของพ่อใหญ่หลงปาดพ่อใหญ่หลงมาเด้อกระเป๋าใหญ่แท้พุ่นน่ะ โอ้ เอาพี่น้อง เอาพายางน้ำก้นน้องยางน้ำก้นน้อง
เอาดีนะแม่เด้อ
ไปแล้วเบิ่ง ผู้ใดซื้อชุดนี้ให้ใส่นี่คือเป็นตาแพงแท้
ชุดยังชุดนี้บ่
บ่พูนชุดอีหลาน้อยพุ่น
ชุดแม่ติ๋มนี่ล่ะ
อีหลาน้อยอุ้งแม่ติ๋มที่พาไปซื้อ
แม่นบ่แม่นพาไปซื้อชุดแม่นี่ล่ะ
มี โอ้โอ้ชุดแม่ติ๋มบ่นี่
อันไปใส่เที่ยวใส่ทะเลใส่เที่ยนึงแล้ว
แม่เอารถไปเฮ็ดก่อนแล้วสิตามไปจ้ะ รถไฟ
ครับ ผมขี่รถไฟมา
โอ้ยเพิ่นก็ขี่รถกระบะนี่ล่ะ
รถไฟมัน
ไฟหน้ามันขาด
โอ้
โอ้ยข่อยเมื่อยเด้ว่ะ
<laughs> ยังไม่ทราบเพราะในหัวเพิ่นให้ยิ้มก่อนตื่นขึ้นให้ยิ้มเลย
เออคือ เอ อเจ้าคิดได้จั่งใดเกือบมันข่อยคิดนำบ่ทัน
<laughs> ปีหน้าที่ขอเล่นตลกอยู่
เออ ไปเล่น
ให้เยเวอร์เป็นพระเอก
เล่นเคยแขกนำข่อยเด้อ
เมียน
เล่นเคยแขกนำ
ข้อยก็ฟังทุกมื้อล่ะ เฮ้ยแขก
อี
ฟังเสียงไอ้เข็มไหลนะบอ
อืม
เอออีนี่บางมือก็ลำไหล
อีนี่กระลำไร
อันเสียงรถขอบคุณเพื่อนไหม
ขอบคุณนี่ยัง
ขอบคุณ ปิดเสียงซ้ำบ่
ปิดเสียงแล้ว <laughs> แต่ว่าขอบคุณนี่ปิดเสียงคลิปเลย เออบ่เปิด
ค่อยเสียเงินลอยแท้
<laughs> ทีนี้บ่เปิด
เห็นไปนอนแล้วรองานคุณบอก
แม่นครับผมแม่นครับ
ครับเอาไอ้เดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเดินทางปลอดภัยเช่นกันครับผม
เสียงบ้านขนาดไม่มือไหม
มือปิดเสียงเลย เอาอีหลาเอาหมอนไปนำลูก หมอน โอ้ ใส่เนาะรถข่อยบาด
มือไอ้เป็นไซแต่คุณจับบ่เบือนน่ะ คุณจับอุดรบ่
เออถามข่าวถามข่าวเออโอ้ FC แฟนคลับ ของน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง
สวยมาก
สวยน่ารักน้องน่ารักครับน้องน่ารักครับ น้องน่ารัก
FC อัน บึงกาฬ
โอ้ FC บึงกาฬเนี่ย
ที่บึงกาฬบ้านแม่อยู่ปากคาด
บ้านหนูอยู่บ้านบะเง่าดิ
โอ้ FC
บ้านบะเง่า
จากอยู่
หนองย่อง
ปาดข่อยว่ามัน
ย่อง
เอ้า
บ้านแม่ติ๋มอยู่โนนศิลาจ้ะ
โอ้ นนทิลาบ้านเฮาว่าซั่นโอ้ยอันพี่ FC บึงกาฬ
แม่
ว่าแม่น FC น้องอุ๋งอิ๋งบัดได้แท้ FC บึงกาฬพ่อเสียใจนำเด้อลูกพ่อว่าแม่น FC ไปเยล่ะ เพิ่น FC บึงกาฬลูก เอาถ่ายรูปในลูกถ่ายรูปถ่ายรูป เออบ่เป็นหยังดอกไล่ยายไล่ถ่ายรูปยืนอยู่นี่ละยืนถ่ายอยู่นี่ละ
ใส่สุดงามงาม
เออ
เสียงก็พอ
นั่นห้องออกมานี่โอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวครับ สวัสดีครับรถไผเนาะนี่เนาะ
กลับแล้วค่ะ
ปาด ปาดโธ่ สบายเกินนี่บ่มีแล้วนี่เบิ่งพี่น้อง ปูที่นอนนอนแล้วก็มีคนขับรถให้
ค่ะ
เจ้าเลี้ยวลงหลุมดูๆเด้อ
เออค่ะ
คันเจ้าลงหลุมดูเนี่ยข่อยสิมีติบให้เลย
โอเคค่ะ
โอเคเด้อ
เจอกัน
ครับเดินทางปลอดภัย ไปแล้วนะครับ การใช้
ลานเนาะต้องพักดัง
เนี่ย
เสียงพออีหลี
เสียงกะจักมาแต่ไสเสียงโผเสียงพ่อ
ผู้ใดเอามาให้เสียง
แล้วมีไอติมกับโกงพ่อออกจนว่า
ไปกวนพ่อละบัดมีหยังอีกมาขี้ดื้อเด้ พ่อนอนลูกพ่อนอน
เขียนเขียน
พ่อนอน
เขียนเขียน
เขียนบ้างแด่ เออ เออ เออหักพ่อ โจ เออ เอา เขียนชื่อนำได้ไหมอุ๋งอิง เอออุ๋งอิง เออ
คือเขียนเส้นมองดำ
เออ
โอ้ โอ้เป็นหากลัวเพิ่นเออเออเออ
เออ
น้อง
เอาคือเก่งเด็กเขียนหนังสืออะไรมาแต่ทั้งหนา
โอ้เลิศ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 
น้องอุ๋งอิงหักพ่อโจเพิ่นว่าเออเอารถมอไซค์ลูก
หักผ่อนบ้างเด้ออย่าหักโหมเด้อ
เนี่ยเพิ่น
พักผ่อน
เพิ่นหักแพงเพิ่นเป็นห่วงลูกไปเอา เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยครับแม่ติ๋มครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยลูกบ๊ายบายลูก อุ้ยเนี่ยเพิ่นเทน้ำแข็งอย่าไปใกล้เพิ่นมันสิเย็นลูก
พักผ่อนบ้าง
ไปเรียนผู้เดียว
ครับเดินทางครับละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ บรรยากาศของเรานะครับ หลังจากหมอลำแล้วบุญแล้วก็ที่ประมาณนี้ครับพี่น้องเงียบ นะครับ โชเฟอร์ผมเลาะเล่นท่าแล้วพี่น้อง ไป หายังเดี๋ยวนี้ รถไฟนี่ยายปวงตัวนี้ อ่ะ เดินทางต่อครับพี่น้องนะครับ อุ้ย เปิดไหม เปิดไหม นี่ ก็สิปูที่นอนนอนนี่แหละพี่น้อง บัดที่นี่นะครับ พี่น้องอาจสิมองบ่เห็นภาพว่านอนจังใดนะครับ นอนจังใดพี่น้องก็สิว่านะครับ เดี๋ยวปูบ่อนอนให้พี่น้องเบิ่งเด้อบาด โอ้ย ปูลงจังซี่ละพี่น้อง โอ้ บ่อนอนยังมาหกแท้ เนี่ย อันนี้คือที่นอนพร้อมนอนนะครับ <laughs> อ่ะ เดินทางครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ขอบคุณความฮักความแพงนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามครับนะครับ การเล่น การเว้า การแสดง คำเว้าคำจาใดนะครับ บ่ถืกหูถืกตาพี่น้องนะครับ บ่ม่วนเล่นบ่ดีบ่ อันนี้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องก็แล้วกันนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เดินทางกันต่ออำเภอกุดจับคืนนี้ครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ เจอกันคืนนี้ครับพี่น้อง